ให้มันแบบเป็นประสบการณ์น่ะเนาะ ลิมูซีนเลย โอ้โฮ อา มีการทำความสะอาด
โปรดทราบท่านที่มารอรับแยกของท่านที่เดินทางมากับรถธรรมดาขบวนที่ สองแปดสี่ จากบ้านภูตาหลวงโปรดเข้าไปรอรับได้ที่ชานชาลาที่
ชานชาลาที่สามเปล่าเนี่ย
ห้า ค่ะ
อ๋อ
ขณะนี้ขบวนรถธรรมดาขบวนที่ สองแปดสี่ จากบ้านภูตาหลวง
สองแปดสี่กำลังเข้ามา
กำลังเข้าสู่สถานีกรุงเทพประชาที่ห้าขอบคุณค่ะ
แป๊บหนึ่ง ไปดูซิสวยไหม บ้านภูปตะหลวง หัว หัวจักรก็สวยนะ ตรงนี้เนาะ มาละ รอแป๊บหนึ่ง โตเกียวก็เหมือนหัวลำโพงนะครับ สายยามาเนโตะวิ่งผ่านสายยาโมโตะก็เหมือนสายสีน้ำเงินบ้านเรา เพราะวิ่งเป็นวงกลมเหมือนกัน อืม ผ่านแหล่งท่องเที่ยวหลายแห่ง โอ้ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวถอยออกมาอีกหน่อยนึง เพราะว่ารถจะเข้าในชานชาลาที่ห้ามันจะได้มองสวยๆ เมื่อวันก่อนที่มาป้ายอะเขาเก็บหมดเลยอะ นั่นแหละที่ลงคลิปให้ดูอะค่ะ เป็นสายสีเขียวที่ลองไปดูแผนที่รถไฟญี่ปุ่นดู โอ้ ได้ค่ะ โอ้ น้องทีนี่เก่งนะเนี่ย ตรงเนี้ยเป็นบ้านพักของพนักงานรถไฟด้วยนะ เขามีหลายภูมิภาค อืม วันนี้สามทุ่มอาจารย์มีนามีพรีเมียร์นะคะ ใครอยากดู อาจารย์มีนา พูดคุยสดๆไปดูได้นะคะ คืนนี้สามทุ่ม อ้าว เมื่อกี้นี่ประกาศแล้ว ท- ทำไมยังไม่เข้ามาอีก ที่นี่สถานีหัวหิน สวัสดีค่ะ ที่นี่สถานีกรุงเทพหัวลำโพงค่ะ <laughs> สายสีน้ำเงินยังมีติ่งออกมานะตรง ตรงไหนนะน้องทิกเมื่อกี้ พอดีข้อความมันเลื่อนขึ้นไปก่อน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่อ่านให้ ตรงบางแค แต่ศาลายาแต่สายสายยามาโนะเตะกลมล้วนๆอ๋อ สวัสดีครับพี่ก้าวจังทิกนะคะ สวัสดีครับพี่ก้าวจากสถานีหัวหินนะคะ อุ๊ย สวัสดีค่ะ ผ่านมาเจอไลฟ์พอดี โอ้ ขอบคุณมากๆค่ะพี่ก้าวขอบคุณค่ะ อันนี้เราอยู่ที่สถานีกรุงเทพหัวลำโพงค่ะ บางแคครับ สวัสดีบางแค อืม หัวลำโพงก็จะเงียบค่ะ อาทิตย์หนึ่งแล้ว อ่ารถจากบ้านภูตาหลวงกำลังเข้ามา เห็นแสงไฟเข้ามาแล้ว เข้าจอดในชานชาลาที่ห้าวันนี้ เมื่อวานนี้ไปสถานีกลางบางซื่อค่ะ ก็รถได้มีโอกาสนั่งขบวนหนึ่งสามเก้าไปลงที่ดอนเมือง พอขากลับก็นั่งรถดีเซลรางขบวนธรรมดาที่มาจากบ้านตาคลีก็มาลงที่สถานีบางซื่อ เสร็จแล้วก็นั่งรถ เอ็ม อาร์ ที เข้าบ้านเมื่อวาน ส่วนใหญ่จะใช้ในการเดินทาง การเดินทางมันมันไกลมาก ที่บอกว่าหลายๆประเทศเขาจะมีรถไฟวิ่งเป็นวงกลมแบบนี้ ถ้าเป็นมหานครใหญ่ๆ เช่น มอสโก โซล ลอนดอน ปารีส หลายๆประเทศครับ โอ้ สองหนึ่งศูนย์ ใช่จ้ะ มาจากบ้านตาคลี ผมนั่ง สองศูนย์เก้า กับพี่เติ้ล อู้ มาดูว่าหัวรถจักรเบอร์อะไร